อ่ะเข้าสู่ EP ที่2นะคะเข้าสู่ EP ที่2นะคะอ๋อไม่ใช่ EP ที่2สิ EP เท่าไหร่แล้วไม่รู้ EP สุดเกือบสุดท้าย EP สุดท้ายเนาะ EP สุดท้าย ก็คือ สระสนธิ ตัวนี้จะเจอเยอะมากอยู่ในข้อสอบ แล้วก็เจอเยอะมากอยู่ในข้อสอบที่เรื่องเกี่ยวกับคำสมาสสนธิก็คือสระสนธิชนิดที่3เนาะชนิดที่3ก็คือการสนธิมีอยู่3ชนิด ประกอบไปด้วย สระสนธิพยัญชนะสนธิแล้วก็นิคหิตสนธิ นิคหิตสนธิไปแล้ว พยัญชนะสนธิไปแล้ว ต่อมาขึ้นสระสนธิ มา สระสนธิง่ายมากอ่ะ สระสนธิ สระสนธิ กฎ มีคำหน้ากับคำหลัง คำหน้ากับคำหลังง่าย เจอบ่อยสุด คำหลังขึ้นต้นด้วยออ่าง นะคะคำหลังขึ้นต้นด้วยออ่าง ตัดออ่างทิ้ง เลื่อนเข้า ประสานกันสนธิกัน นี่คือสระสนธิซึ่งมันง่ายแล้วก็ต้องเจอบ่อยด้วยครูก็เลยแยกออกมาเป็น EP หนึ่ง เช่นให้เห็นภาพ เช่นคำว่าจินตนะ จินตนะบวกกับอาการออ่างขึ้นต้นใช่ไหมลูก ตามกฎ ตัดออ่างทิ้งค่ะ ตัดออ่างทิ้งปุ๊บ เลื่อนเข้าสนธิการกลายเป็นคำว่า จินตนาการ ง่ายไหม ง่าย ง่าย number one คำว่า วิทยา บวกกับอาการ ง่ายไหม ตัดออ่างทิ้งไป เลื่อนเข้าสนธิการกลายเป็นคำว่า วิทยาการ นี่คือสระสนธิซึ่งมันง่ายมากลูก ในขณะเดียวกันถ้าเกิดนักเรียนเห็นคำแล้วนักเรียนแยกออกได้ นักเรียนก็ต้องแยกออกคืนรูปคำให้มันได้นะ ถ้าสมมติครูให้คำว่า ชลาลัย ชลาลัย ตามกฎนักเรียนแยกออกได้ใช่ไหมว่ามันมาจากคำว่าอะไร ชลาลัยมาจากคำว่าชละใช่ไหมหรือว่าชนเนี่ยบวกกับอาลัย ใช่ไหมลูก ตามกฎคือตัดออ่างออกเลื่อนเข้าสนธิการกลายเป็นคำนี้คำว่าชลาลัย เนาะ อ่ะไปแบบยาวๆเรื่อยๆ แบบเรื่อยๆ วิวัฒน์ วิวัฒนะ บวกกับอาการ ตัดออ่างออกเลื่อนเข้าสนธิการกลายเป็นคำว่าวิวัฒนาการ ใช่ไหม ถูกบุคคลเนี่ย บุคคลหรือว่าบุคละบวกกับอาการ ใช่ไหม บวกกับอากรไม่ใช่อาการ บวกกับ อากร ตัดออ่างทิ้ง กลายเป็นคำว่าบุคลากร ง่ายมาก เนาะ คำนี้คำว่า ราษฎร บวกกับอากร ตัดออ่างทิ้งไปค่ะกลายเป็น ราชดากรใช่ไหมราษฎรากร นะเป็น ราษฎรากร นะง่ายมากคือแค่ตัดตัวมันออกไปเฉยๆตัดออกไปเฉยๆอย่างหิมะ บวกกับ อะไร ตัดออ่างทิ้งไปค่ะ กลายเป็นคำว่า หิมาลัย เนาะอันนี้ก็อยู่ในกฎคือมัน ส่วนใหญ่จะใช้สระคำหลัง เนาะตัดสระคำหน้าใช้สระคำหลังเนี่ยอย่างคำเนี้ยหิมะเนี่ยมันก็มามันมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเกิดหลักภาษาบาลีถ้าเกิดไม่เจอตัวอะไรหรือว่าไม่เจออะไรกำกับไม่เจอสระอะไรกำกับให้อ่านเป็นสระอะทั้งหมดใช่ไหมอย่างคำเนี้ยบุคคลหรือว่าบุคละวิวัฒนะแบบเนี้ยนะลูกอันนี้ก็เหมือนกันหิมะก็เหมือนกันส่วนใหญ่กฎของมันกฎของภาษากฎของการสมาสที่เป็นกฎของการสนธิเนี่ยที่เป็นลักษณะของ สระสนธิจะใช้สระคำหลังตัดสระคำหน้า เข้าใจเนาะ เทวะแบบเนี้ยเทวะบวกกับอะไร ตัดออ่างทิ้งไปเลื่อนเข้ากลายเป็นเทวาลัย นะเลิศธนะ บวกกับอาคาร เป็นไรลูกตัดออ่างทิ้งไปเลื่อนเข้าเป็นทะนาคารน่าเลิศเริ่มมาเริ่มได้ เนาะ พัตตะ บวกกับอาคารแบบเนี้ยตัดออ่างคำหลังทิ้งไปเลื่อนเข้าสนธิกันกลายเป็นคำว่า ภัตตาคาร ง่ายมาก วิทยะ บวกกับอาคาร ต่อมา ตัดออ่างออก เลื่อนเข้ากลายเป็นคำว่าวิทยาคาร วิทยะ บวกกับอาคมแบบนี้ก็ได้เอา ตัดออ่างออกไปเลื่อนเข้าสนธิกันกลายเป็นคำว่า วิทยาคม ซึ่งมันเลิศ เลิศแล้วก็มันง่าย ง่ายมาก เนาะคำนี้ ทักษะ บวกกับอาหาร ตัดสระคำหน้าใช้สระคำหลัง ใช่ไหมตัดสระคำหน้าใช้สระคำหลังตัดออ่างออกคำหลังออ่างตัดทิ้งไป ก็ ปึ๊บ ตัดสระคำหน้าปึ๊บใช้สระคำหลังเลื่อนเข้าสนธิการกลายเป็นคำว่า ภักษาหาร นะ ง่าย ง่าย ง่ายมาก สัพพะแบบเนี้ยสัพพะบวกกับอากร ใช่ไหม ตัดออ่างทิ้งเลื่อนเข้าสนธิการกลายเป็นคำว่า สัมภากร สัพพากรสัมภากรเดียวกัน เข้าใจ เนาะ ทีนี้มาดูอันที่สองของ สระสนธิชนิดที่สอง มีคำหน้า เนาะมีคำหน้า กับคำหลัง มันจะมีการเปลี่ยน สระ มีการเปลี่ยนสระเนาะ คำหลังถ้าเจอ เนาะถ้ามันเจอกัน มันจะเปลี่ยน ถ้ามันจะเปลี่ยนสระอยู่ตรงเนี้ย นะคะมันจะเปลี่ยนสระตรงนี้ เปลี่ยนสระอะเป็นสระอา เปลี่ยนสระอีเป็นสระเอ เปลี่ยนสระอุเป็นสระ โอ หรือว่าสระอู เช่น อันนี้ง่ายๆสระเป็นสระอานี่ง่ายๆเช่นคำว่า เช่นคำว่าสัตยะ สัตยะ บวกอธิษฐาน
รู้แล้ว
ใช่ไหม อธิษฐานเป็นสระอะใช่ไหมลูกเป็นสระอะเปลี่ยนเป็นสระอา ตัดออ่างทิ้งไปมันก็จะกลายเป็นคำว่า สัต ตยาธิฐานโอ้ย เป็นสัตยาธิฐาน ครูเขียนผิด เป็นสัตยาธิสถาน เป็นสัตยาธิสถานเนาะ บุคละ หรือว่าบุคคล บุคละ บวกอธิษฐาน ใช้เปลี่ยนสระอะตัวนี้เป็นสระอาใช่ไหมลูกเป็นสระอา มันก็จะกลายเป็นคำว่า บุคลา ธิ สถาน เข้าใจ เข้าใจนะ พุทธะ พุทธะ พุทธะบวก อังกูล พุทธะบวกอังกูล อังตัวนี้ก็มาจากสระอะนั่นแหละเป็นสระเปลี่ยนแปลงรูปไปเป็นไม้หันอากาศเนาะ ก็เปลี่ยนสระอะเป็นสระอาตัดออ่างออกกลายเป็นคำว่าอะไรลูก กลายเป็นคำว่า พุทธางกูล นะง่ายมาก เนาะ เบนอีกอันคำหนึ่ง เบน เบญจา บวกคำว่าอัง นะครับบวกคำว่าอัง เบญจาบวกคำว่าอัง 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 คำนี้ เปลี่ยนสระอะเป็นสระอาในคำหลังตัดออ่างทิ้งไป ใช่ไหมตัดออ่างทิ้งไปเปลี่ยนสระอะเป็นสระอา นะในตัวเนี้ยมันก็จะถ้าเกิดเราแปลงสูตรออกมามันก็จะเหมือนเดิมอ่ะลองคงอยู่นะเป็นมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะตัดออ่างออกไปแล้วเปลี่ยนสระเป็นสระอามันก็จะเป็นคำนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็หน้าที่ของเราก็คือเลื่อนเข้าสนธิกันมันก็จะกลายเป็นคำว่า เบญจาง
กัน
ง่ายมากนี่คือ อะเป็นอา ต่อมา อีเป็นเอ มีคำสองคำคำหน้ากับคำหลังคำนี้ ถ้ามันขึ้นคำสองขึ้นต้นด้วยสระอี สระอีให้เปลี่ยนเป็นสระเอใช่ไหมลูก อย่างเช่นนะระบวกกับอิสวน
ไม่
นาระบวกกับอิศวรเห็นไหมนาระบวกกับอิศวร
ไม่ได้
เปลี่ยนสระอีเป็นสระเอตัดออ่างออกไป ถ้าเกิดเรามารวมมันก็เรามาแยกออกมาเป็นทีละสเต็ป เปลี่ยนสระอีเป็นสระเอตัดออ่างออกไปมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมคะ สระเอ มันต้องอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเวลาเราเลื่อนเข้าสนธิกันเวลาเราเลื่อนเข้าสนธิกันมันต้องไปอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะข้างหน้ามันมันก็จะกลายเป็นคำว่าณ เรศวร เข้าใจ คำนี้คำว่า รามะ บวกคำว่าอิศวรแบบเนี้ย เปลี่ยนสระอี เป็นสระเอใช่ไหมมันก็จะได้เป็นรามะบวกเป็นแบบนี้ตัดเอาอ่างทิ้งไปใช่ไหมลูกมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะโอ้เป็นสระเอ มันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมลูก ตามกฎสระเอมันต้องอยู่ด้านหน้าพยัญชนะข้างหน้าของมันเวลาเราเลื่อนเข้ามาเราก็จะเปลี่ยนสระเอไปอยู่ข้างหน้ามอม้ามันก็จะกลายมาเป็นราเมศวร นะง่ายมาก ง่ายมาก ชนะ บวกอิน ชนะบวกอินเป็นคำว่าอะไรคะ ชนะบวกอินคำนี้ เปลี่ยนสระอีเป็นสระเอใช่ไหมเปลี่ยนสระอีเป็นสระเอมันก็จะเป็นชนะบวกเป็นแบบนี้เนาะเอ นอหนูทอรอกรันตัดออ่างทิ้งไปตามกฎ ตัดออ่างทิ้งไป มันก็จะเวลาเราเลื่อนเข้าสระเอมันต้องไปอยู่ข้างหน้าของพยัญชนะมันก็จะเป็นคำว่าชะเนน นะง่ายมาก ปรมะ บวกอิน ปรมะบวกอิน เปลี่ยนสระอีเป็นสระเอ ใช่ไหมเปลี่ยนสระอีเป็นสระเอเนาะ เลื่อนเข้ามาอยู่ข้างหน้ามอม้า มันก็จะกลายเป็นคำว่าอะไรลูก มันก็จะเป็นคำว่า ปรเมน เลิศมันง่าย จบ นี่คืออันที่สองทีนี้เปลี่ยนจากอุเป็นอูหรือว่าโอเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนจากอุเป็นอูหรือว่าโอเปลี่ยนยังไง เหมือนกันง่ายๆเหมือนกันง่ายๆ เปลี่ยนแบบนี้ มีคำสองคำเหมือนกัน คำนี้มันลงท้ายด้วยคำว่าอุ เนี่ย ก็เปลี่ยนหล่อนเป็นสระโอเลย เช่นคำนี้เช่นคำว่าชละบวกกับอุทร เปลี่ยนสระอุตัวนี้ มีคำสองคำเนาะ คำข้างหลังมันขึ้นต้นด้วยสระอุให้เปลี่ยนเป็นสระโอเช่นคำว่าชละ บวกอุทร ตามกฎ ตัดเอาอ่างทิ้งก่อนเลยเปลี่ยนสระอุเป็นสระโอมันก็จะเป็นชละ บวกกับแบบนี้เนาะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะตามกฎ สระโอมันเป็นสระที่มันต้องไปอยู่ข้างหน้าเวลาเราเลื่อนเข้าสนธิกันมันก็จะกลายเป็นคำว่าชะโล ทร คำไหนอีก คำว่านยะบวกอุบาย คำว่านะยะบวก คำว่านะยะบวกกับอุบาย ใช่ไหมกดตัดออ่างทิ้งไปเปลี่ยนสระอุตัวนี้เป็นสระโอ มันก็จะเป็นคำ แบบนี้ใช่ไหม เลื่อนสระโอไปอยู่ข้างหน้าได้สนธิกันเข้ามากลายเป็นคำว่านะโย บาย นะมันง่าย มันง่าย มหะบวกอุลานแบบนี้มหะบวก อุลาน ใช่ไหม ตามกฎตัดออ่างทิ้งเปลี่ยนสระอุเป็นสระโอ มันก็จะเป็นคำนี้ มันบอมันจะเป็นแบบนี้มันบอ เลื่อนสระโอสลับที่กันเลื่อนเข้าสนธิกันก็จะกลายเป็นคำว่ามโหฬาร นั่น มันเลิศ เนี่ยนี่คือลักษณะคำเหล่านี้เพราะฉะนั้น สรุปจบ สรุป มาสรุปก่อน สรุป การสร้างคำในรูปแบบของภาษาบาลีสันสกฤตแบ่งออกเป็นการสร้างคำ ที่เขาเรียกว่าการสมาส หรือคำสมาส ใช่ไหม แบ่งออกเป็น2ชนิด สมาส แบบ สมาส กับสมาส แบบ สนธิ เนี่ย มีแค่นี้สมาสแบบสมาสคือการเอาคำมาชนกัน การเอาคำมาชนกันมีเส้นตรงกลางตัดคืนรูปของหล่อนได้คืนรูปเป็นรูปศัพท์ของเขา คำแรกลงท้ายด้วยการันตัดการันทิ้งชนกันเข้ามา มีอีอ่านอีมีอูอ่านอุก็เลื่อนเข้ามามีไม่มีอะไรหายไปเลยนั่นคือคำสมาสส่วนคำสนธิคำสนธิคือการเชื่อมกันของคำมันประสานกันมันมีอันใดอันหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปคำแบ่งออกเป็น3ชนิด แบ่งออกเป็น3ชนิดก็คือ พยัญชนะสนธิ สระสนธิแล้วก็ นิคหิต สนธิ ใช่ไหม พยัญชนะสนธิก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านิระทุระมโนระโห เป็นพยัญชนะสนธิเอาง่ายๆสระสนธิคือคำสองคำมันมีการเปลี่ยนแปลงคำที่สองขึ้นต้นด้วยออ่างจะตัดออ่างทิ้งเลื่อนเข้าสนธิกันเปลี่ยนสระอะเป็นสระอาในคำหลังเปลี่ยนสระอุเป็นสระอูหรือว่าสระโอเปลี่ยนสระอีเป็นสระเอ ในคำหลังตัดสระคำหน้าใช้สระคำหลังแล้วสระคำหลังต้องเปลี่ยน สระอะ ให้เป็นสระอาสระอีเป็นสระเอ สระอุเป็นสระโอหรือว่าสระอู แล้วก็ตัดออ่างทิ้งแล้วก็เลื่อนเข้าสนธิกันมันจะมีการเชื่อมกันของคำอยู่นะคะ สระตัวไหนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะให้เลื่อนมันไปอยู่ด้านหน้าของมันสระตัวไหนที่มันยังคงเหมือนเดิมก็ยังให้มันคงเหมือนเดิมไม่ต้องเลื่อนอย่างสระเอมันอยู่ด้านหน้ามันก็ต้องไปอยู่ด้านหน้าสระโอมันอยู่ด้านหน้ามันก็ต้องไปอยู่ด้านหน้าคำพยัญชนะตัวนั้นนะคะนี่คือบทสรุป ดังนั้นขอให้นักเรียน ตั้งใจสอบแล้วก็ทบทวนความรู้สิ่งที่สำคัญเลยคือเข้าไปอ่านในสไลด์ที่ครูให้ไปอยู่ในคลาสรูมอยู่ในกลุ่มห้องแต่ละห้องซึ่งครูทำเป็น PDF ไปแล้วแต่วันนี้มาอธิบายเพิ่มเติมเฉยๆเนาะก็ต้องขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือขอให้สอบผ่านสอบได้คะแนนสูงๆทุกวิชาก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดี